สวัสดีครับ นี่เป็นชุดพ่นหมอกโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ผมมาติดตั้งเป็นตัว สิบ หัว เพื่อใช้ในการลดอุณหภูมิตอนกลางวันนะครับ อันนี้เราติดเครื่องปรับอากาศด้วยนะครับ อันนี้เราเปิดเอ่อตอนกลางวันให้กับพนักงานห้องกินข้าวนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิ ถ้าแดดจัดๆค่าไฟตรงนี้ก็จะลดลงนะครับ เนื่องด้วยปรับอุณหภูมิให้นะครับ อันนี้ตัวปั๊ม ตัวปั๊มอันนี้จะต่อกับแทงถังน้ำอีกทีนะครับ อันนี้จะมีตัววาล์วเติมน้ำให้อัตโนมัติ นี่นะครับ ช่วยในเรื่องของการลดอุณหภูมิได้นะครับ ตอนแดดจัดๆนะครับ